สวัสดีครับ Home Makeover วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ย่านพระรามเก้านะครับผมกับคุณนายนะครับผมเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาคารชั้นเดียวนะครับซึ่งแต่เดิมนี้ทางเจ้าของเนี่ยมีการแบ่งเป็นล็อกๆเอาไว้ให้มีการมาเช่านะครับเพราะพื้นที่ค่อนข้างดีคือติดริมถนนมีความสามารถทำการค้าขายได้นะครับเพราะมีผู้คนสัญจรไปมาอยู่ในย่านของออฟฟิศนะครับผมทางเจ้าของเนี่ยได้มีความต้องการใหม่คือต้องการจะรวบรวมพื้นที่สามห้องเนี่ยเป็นหลังเดียวกันนะครับใช้เป็นการอยู่อาศัยมีห้องนอนแล้วก็จะทำเป็นสตูดิโอเล็กๆทำในเรื่องของ
นายครับ
service ไอ ที นะครับจึงนึกถึงบริการของทาง Home Service นะครับนาย
ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับพื้นที่อาคารหนึ่งชั้นสามคูหาแห่งนี้นั้นปล่อยให้เช่ามามากกว่า ยี่สิบ ปี มีขนาดหน้ากว้างโดยรวม สิบจุดแปดศูนย์ เมตร ลึก แปด เมตร สภาพโดยรวมที่เคยเป็นร้านค้าให้เช่ามาก่อนนั้นทรุดโทรมตามสภาพ เช่น ผนัง ฝ้า เฟรมอลูมิเนียม ห้องน้ำ และระบบไฟฟ้าครับ คุณผู้ชมครับสำหรับความต้องการของเจ้าของบ้านนี้ เน้นการปรับปรุงเฉพาะจุดครับ ทางทีม Home Makeover ก็ได้วางตำแหน่งการปรับปรุงให้ตรงกับความต้องการ คือ หนึ่ง กั้นห้องนอน สอง ทำฝ้า สาม ทาสีภายใน สี่ ทำห้องน้ำใหม่ครับ จากแบบและวัสดุที่สรุปในเบื้องต้นแล้ว ตามนายไปดูนวัตกรรมใหม่ของประเภทสีภายในกันครับ
ในการเลือกสีในทุกวันนี้นะครับ เราไม่ได้ดูแค่แค่เฉดสีอย่างเดียวนะครับ เราอาจจะต้องดูประเภทของสีด้วย ซึ่งในทุกวันนี้นะครับ นวัตกรรมของสีมีหลากหลายมากเลยครับ มีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำความสะอาดง่าย แห้งไว ไม่มีกลิ่นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละบ้านที่จะเลือกใช้นะครับ ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการทาสีนะครับ เราต้องมั่นใจในผิวสัมผัสที่เราจะทา ต้องไม่มีความชื้นเลยนะครับ ซึ่งจะมีผลต่ออายุการใช้งานของสีอาจจะเกิดการหลุดล่อนได้ในอนาคตนะครับผม
จุดเด่นของการทำบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ protection นั่นเองนะครับเพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าของบ้านแล้วว่าอาจจะต้องมีการเก็บบางส่วนไว้นะครับอย่างเช่นเฟรมอลูมิเนียมหรือว่าพื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า protection ไม่ดีอาจจะต้องมีการเสียหายหรือต้องมีการเก็บงานทีหลังอีกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากตรงเนี้ยอยู่ในพื้นที่สาธารณะติดกับร้านอาหารถ้าเราทำงานแล้วไปรบกวนเขาก็จะเป็นเรื่องไม่ดีนะครับอันนั้นอาจจะต้องมีการป้องกันกันอย่างดีนิดนึงครับผมอ่านี่ก็คือถ้าเราเข้ามานะครับจะเห็นเลยว่า
ใช่
protection ของคุณเนี่ยยังอยู่ดีเลย
ใช่ครับ
ครับฝ้าเพดานนะครับอ่าพอเอา
ครับผม
T-bar ออกไปแล้วตอนนี้ฉาบเรียบสวยงามแล้วก็มีการติดดาวไลท์เข้าไปนะครับที่เรียบเนียนเสมอเลยแล้วก็เป็นอิสระด้วยไม่จำเป็นที่ต้องลงบล็อกกลางของตัว
ใช่
T-bar ต่อไปนะครับ
ใช่ ครับ
คุณผู้ชมครับ ตำแหน่งดาวไลท์ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับงานดีไซน์ในส่วนของระบบไฟฟ้า และสอดคล้องกับการเลือกชนิดของฝ้าครับ อย่างเช่น เดิมบ้านหลังนี้ใช้ฝ้าแบบ T-bar ทำให้การติดตั้งตำแหน่งดาวไลท์ถูก fix ให้อยู่ตรงกลางในกรอบของโครง C-line หรือไม่ถ้าอยากได้ตำแหน่งดาวไลท์เพิ่ม ก็ถูกกระจายไปตามจุดที่ไม่สวยงาม เพราะเช่นนั้น การเปลี่ยนมาใช้ฝ้าเรียบ จะทำให้การวางตำแหน่งดาวไลท์มีอิสระและสวยงามกว่าครับ
ในรอบๆก็เริ่มทาสีไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับ เก็บงานแล้วครับเรียบร้อย
ใช่ครับแล้วก็มีทิ้งตัวท่อไว้สำหรับเดินท่อแอร์
อันนี้เรียก coring มาครับใช่ไหม
Calling ครับ Calling
อ่าก็เตรียม coring ไว้แล้วสำหรับงานระบบท่อแอร์ต่างๆนะครับผม
ใช่ครับ
ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับที่เราบอกว่าสองห้องเนี่ยจะติดกันอยู่แล้วแล้วห้องนี้เป็นห้องที่สามที่เราต้องการจะรวมเข้าด้วยกันอาจจะรู้สึกว่าห้องนอนกับข้างนอกเนี่ยรู้สึกทึบก็มีการเพิ่มช่องบานนี้เข้าไปด้วยเฟรม
ใช่ครับ
ยู พี วี ซี นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ครับ ครับ
ห้องนอนจะเห็นได้ว่าเก็บสีไปก็น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้เสร็จแล้วตรงนี้มีการเจาะเพิ่มเติมคืออะไรครับนาย
ใช่ครับ เป็นช่อง service ระบบไฟครับ
แปลว่าอันนี้คือเมนไฟที่ลงตรงจุดนี้พอดี
พี่หินครับในส่วนของห้องน้ำครับจากที่ได้แนะนำทางเจ้าของบ้านไปให้มีการเพิ่มเติมในส่วนของห้องน้ำครับ
ครับผม ครับ อ่า ครับระยะเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณหนึ่งเมตรครับในช่องนี้อันนี้จะเป็นแนวผนังเดิมของของ
ครับ อ่ะนี้จะพอเห็นแนวอยู่ว่าอันนี้จะก่อเติมขึ้นมานะครับผมอ่าคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าข้างบนเนี่ยเป็นมวลเบาที่เติมนะครับ
ของห้องน้ำใช่ เห็นชัด ครับ
ส่วนข้างล่างเนี่ยทำไมเราเห็นว่ามันไม่เป็นแนวอิฐมันคือเสาเอ็น
ใช่ครับ
มีการผูกเหล็กถูกไหมครับนายแล้วก็หล่อเพราะว่าตรงนี้อาจจะต้องมีการเปิดปิดกระแทกบ่อยๆนะครับถ้าไม่ใช่เป็นเสาเอ็นที่แข็งแรงเนี่ยมันอาจจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันจะ หลุดและแตกออกมาได้ใช่
อ่ะเกิดรอยแยกระหว่างวงกบได้นะครับผม
ครับ ครับและในส่วนนี้ครับจะมีการยก
ครับ
step พื้นขึ้นมาด้วยครับประมาณสิบเซนนะครับ
อ่ะ ครับ ครับทำไมถึงต้องยกขึ้นมาครับ
เรามีการเดินท่อเพิ่มขึ้นด้วยครับจะยกขึ้นมาเพื่อให้แนวท่อเดิน
ครับ สามารถขุดลงไปได้ไหม
ขุดได้ครับแต่ผมไม่แนะนำเพราะมันอาจจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างของตัวอาคาร
อืมพาไปดู step ข้างในที่นายบอกกันดีกว่าครับ
ครับผม
อ่า
ครับในส่วนของอันนี้จะเป็นในส่วนของโซนเปียกกับโซนแห้งครับอันนี้เราเล่น
ครับ ครับ
step
พอเรายกขึ้นเราสามารถมาลดข้างในได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีกระจกเลยก็แล้วแต่
ครับ
ครับจะเห็นงานระบบทุกอย่างอ่ะถูกเรียงไว้หมดละวิธีการทำเนี่ยง่ายๆเลยขอให้งานระบบมันอยู่ลายผนังเดียวกันนะครับก็จะง่ายต่อการเดินแล้วก็
ใช่ครับ
Service Maintenance ด้วยถ้าเงยหน้าดูนิดนึง
ครับเราจะ
งานระบบที่เตรียมไว้ก็จะมีพัดลมดูดอากาศครับผมดูดออกด้านหลังบ้านได้เลยแล้วก็อันนี้เอาไว้สำหรับ
พัดลมระบายอากาศใช่ครับ ใช่
service ไฟนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะครับผม และนี่ก็คือความคืบหน้าของเราประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับกับการปรับปรุงบ้านหลังนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาดูว่าที่เสร็จไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
นะครับไปเริ่มกันจากข้างในห้องนอนก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็คือ
อ่าวันก่อนเรามาเนี่ยยังไม่เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
แล้วก็พวกท่อไฟต่างๆนะครับตอนนี้อาจจะมีการเดินรอยบางจุดเราอาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของความแข็งแรงของผนังเดิมนะครับถ้ามีการเจาะเข้าไปอาจจะมีการแตกหรือทะลุได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผนังใหม่เนี่ยเราจะมีการเตรียมพร้อมไว้สำหรับฝังอยู่แล้วในบ้านหลังนี้ก็อาจจะเห็นการเดินรอยไปบางจุดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ไปครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ระหว่างทางที่เราจะเดินไปห้องน้ำนะครับตอนนี้ก็มาเจออีกจุดหนึ่งพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยก็ออกแบบไว้สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับตู้เสื้อผ้าวางได้หรือเป็นที่แต่งตัวได้นะครับผม
เมน ใช่ครับ
มาถึงห้องน้ำครับนาย
เราได้แยก floor drain ทั้งโซนเปียกและโซนแห้งไล่ slope แยกกันเลยนะครับแห้งไปเลย
ครับก็คือจุดสูงสุดเนี่ยเหมือนอยู่ตรงกลางห้องนะครับแล้วก็ slope ไปทั้งสองทาง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมนอกจากนี้นะครับในห้องน้ำก็ยังมีเรื่องของระบบไฟฟ้าอีกด้วย
อันนี้ก็จะเป็นการเดินรอยแล้วก็ใส่ท่อให้เรียบร้อยครับ
สองจุดนะครับ
ให้ทำน้ำอุ่นกับพัดลมครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นก่อนครับผมแล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับแล้วก็พื้นที่สุดท้ายในเรื่องของห้องทำงานแล้วก็ครัวด้านนอกครับนายพาไปดูกันครับผม
ครัว ใช่ ครับเชิญครับ ลองสังเกตดูนะพี่เราได้ทำการ
ครับผม
protection พื้น protection พวกเฟรมอลูมิเนียมต่างๆ
อ่า ครับผม
ก็คือเราสามารถใช้ของเดิมที่มันยังดีอยู่
คุณผู้ชมครับสำหรับช่องหน้าต่างเดิมที่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงนั้น เราแนะนำให้ใช้การติดตั้งมูลี่ไวนิลสีเทาเข้ม ขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรต่อหนึ่งบาน หรือใช้ พี วี ซี สูญญากาศแบบขุ่น ป้องกันรังสี ยู วี เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับพื้นที่อยู่อาศัยนี้ได้ครับ
ถ้าสังเกตอาจจะมีการเพิ่มจุดปลั๊กให้ด้วยเพราะทางเจ้าของเนี่ยแผนว่าจะทำออฟฟิศเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายปลั๊กไว้ให้เยอะที่สุดเป็นดีนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เจ้าของบ้านหลังนี้มีพื้นที่เดิมอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก้อนโตไปซื้อคอนโดใหม่ ก็เลือกปรับปรุงบ้านบางจุดให้กลับมาใหม่ ใช้งานได้ตามฟังก์ชันที่ต้องการอย่างครบถ้วนครับ ไปดูกันสิครับ งบประมาณในการปรับปรุงอาคารหนึ่งชั้นนี้ราคาเท่าไหร่
และนี่ก็คือนะครับบริการดีๆจาก Home Makeover นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่นะครับเราก็มีบริการให้คุณทุกรูปแบบเลยสนใจบริการเหล่านี้นะครับนาย
ครับ สามารถติดต่อภายในสามช่องทางนี้ได้เลยครับผม